สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะมานำเสนอในการเรียนการสอนวิชาทักษะชีวิตนะคะเรื่องการเพาะถั่วงอกนะคะโดย นักเรียนจะได้นำไปฝึกปฏิบัติที่บ้านปลูกเองกินเองนะคะเรามาดูเริ่มต้นตั้งแต่การเตรียมอุปกรณ์อันดับแรกนะคะที่เราจะต้องเตรียมคือ 1 ถั่วเขียวนะคะถั่วเขียวตัวนี้เราหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ 2 ตะกร้านะคะตะกร้าใบนี้ใช้สำหรับในการที่เราจะเพาะถั่วงอกนะคะแล้วก็ ผ้า นะคะผ้าตัวนี้จะเป็นผ้าขนหนูชุบน้ำให้เปียกนะคะเป็นผ้าขนหนูชุบน้ำให้เปียกนะคะแล้วก็ กระมัง นะคะสำหรับแช่ ถั่วเขียวนะคะแล้วก็สำหรับไว้รองในการเพาะปลูกนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือถุงนี้ใช้สำหรับคลุมเมื่อเรา เตรียมอุปกรณ์เพาะปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะใช้ถุงพลาสติกตัวนี้คลุมเพื่อกันแสงแดดในการเข้า ไปโดนถั่วงอกที่เราเพาะไว้นะคะ เรามาเริ่มต้นในการที่เราจะเพาะถั่วงอกเลยนะคะเริ่มต้นจากการ 1 เราแช่น้ำนะคะแช่ถั่วเขียวไว้ค้างคืน1คืนนะคะพอแช่ค้างคืน1คืนเสร็จแล้ว มันจะมี รากถั่วเขียวงอกออกมานะคะ อันนี้เราสามารถเทน้ำทิ้งได้เลยนะคะ เทน้ำทิ้งได้เลย นะคะให้เหลือแค่ ถั่วเขียวอย่างเดียว นะคะแค่นี้เทน้ำให้หมดเลย ต่อมานะคะเราก็เตรียมการเพาะโดยเราจะใช้กะละมังใบนี้นะคะในการเพาะแล้วก็ ใส่ ตะกร้าใบนี้ลงไปแล้วก็รองด้วย ผ้าเปียกนะคะเป็นผ้าตัวนี้ ชุบน้ำ นะคะแล้วก็รองลงไปในตะกร้า ไว้เลย นะคะให้เปียกนะคะให้เปียกๆเลย เพื่อจะอุ้มน้ำความชื้นไว้ในการเพาะ นะคะแค่นี้ ให้อยู่ในตะกร้านะคะเสร็จแล้วก็นำถั่วเขียวที่เรา แช่ค้างคืนไว้โรยลงไปใน ตะกร้าบนผ้าได้เลยนะคะ บนผ้าได้เลยให้พอประมาณ โรยให้เสร็จก่อนนะคะ นักเรียนไม่ต้องใช้ถั่วงอกโรยให้หนามากนะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนใช้ถั่วงอกเยอะแล้วก็หนา นะคะโรยเม็ดเยอะเกินไปเนี่ย มันจะทำให้ต้นถั่วงอกไม่อวบแล้วก็โตไม่เต็มที่นะคะเจริญเติบโตไม่เต็มที่ แล้วก็พอ มันโตขึ้นมา มันจะเบียดกัน นะคะอ่ะจะได้แบบนี้แล้ว นะคะ จะได้แบบนี้แล้ว นะคะ เสร็จแล้วแค่นี้ ง่ายๆเลยนะคะ นักเรียนนำผ้าเปียกชุบน้ำ นะคะ ปิด อีกรอบหนึ่ง นะคะปิดทับไปอีกรอบหนึ่ง นะคะ ปิดทับไปอีกรอบหนึ่งอันนี้คือผ้าเปียกนะ ต้องใช้ผ้าเปียกเพื่อมันจะอุ้มน้ำแล้วก็ความชุ่มชื้นไว้ นะคะ ปิดให้สนิทเลย ไม่ให้แสงเข้า นะคะ ที่เหลือก็เก็บ ต่อไปสุดท้าย พอเราเพาะ ในนี้เสร็จแล้วเรานำตะกร้าถั่วงอก ถั่วเขียวที่เราเพาะเนี่ยนะคะ ใส่ในถุงพลาสติก ใส่ไว้ทำไมเพื่อไม่ให้แสงแดดเข้านะคะ เพื่อการเจริญเติบโตที่เร็วขึ้นด้วยนะคะ แค่นี้เอง แล้วก็ ปิด ไว้ ทิ้งไว้ประมาณ 3 วันนะคะ ถั่วงอกก็จะค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมา แล้วก็เราก็สามารถเก็บไปทำอาหารได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครู ก็ขอนำเสนอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้หวังว่าเด็กๆชมคลิปนี้แล้วนักเรียนจะ นำไปปฏิบัตินะคะ เชิญชวนผู้ปกครองนะคะร่วมกันลองปลูกดูนะคะ จะได้ถั่วงอกแล้วเรากินเองเป็นถั่วงอกที่ อร่อยแล้วก็ปลอดสารพิษด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ